สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้ MG ZS ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้ เปลี่ยน แบตจากที่ใช้มาประมาณปีครึ่งนะครับ สังเกตอาการเริ่มมีการ สตาร์ทติดยากนะครับ ตอนเช้านะครับ จะดังชิกชิกนะครับ แต่ไม่ชึ่มนะครับ โอเคก็เลย หาร้านเปลี่ยนนะฮะ จริงก็คือร้านที่เคยใช้บริการประจำอยู่แล้วนะครับ มีทั้ง ยางแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ใช้เวลาเปลี่ยนไม่ถึง 10 นาทีครับผมราคาก็ 2,600 บาทนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 3K ไซส์มาตรฐานนะครับ รถคันนี้เคยแบตหมดที่บ้านนะครับ ตามช่าง ฉุกเฉินนะครับ มาเปลี่ยนให้ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับได้มาใช้บริการร้านประจำเลย save ไปเยอะเลยนะครับ แบตเตอรี่ทุกวันนี้นะครับ ผมว่าใช้ได้ประมาณปีครึ่ง 2 ปีนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ถ้าเรา เห็นมีความผิดปกตินะครับ ต้อง รีบดำเนินการนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าไปเกิดหมดในสถานที่ที่มันห่างไกลเนี่ยจะลำบากนะครับ เวลาเดินทางนะครับ
ถ้าไม่ติดโทรมาเดี๋ยวส่งให้ ไปอยู่ที่ไกลนะ นี่ ไปนะ ก็ตามที่ ของตาม
หุ้มอันนี้ด้วยนะครับ
เอาตามนั้น แบตเตอรี่เปลี่ยนตามไซส์อยู่แล้วเนี่ย เราไซส์ยิงเก็ตไว้
โอเคตรงรุ่น
ไปต่อทะเบียนอยู่แล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวล็อกล่าง สติ๊กเกอร์ทางร้านรับประกัน1 ปี
ครับ
พรุ่งนี้จะมารถอะไร
โอ้
อ๋อได้ไหนพี่จ้าทำร่วง
วันดี
หัวอะไรคะลูก
9 เดือน 9
นี่ไง เนี่ย
โอเคครับ